นี่นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการฝึกอย่างเหน็ดเหนื่อยหนักหน่วง ทหารเราเกิด ความ
ความเครียดครับ
ความเครียดครับความเครียด
เราก็มาระบายอารมณ์กันหน่อยครับ
เราจึงทำมีการสันทนาการกับทหารใหม่ทุกครั้งที่ว่างเว้นจากการฝึกครับ เพื่อให้เป็นการผ่อนคลายนะครับ
เพื่อคลายความ
สังเกตครับไม่มีความเครียดอยู่ในสายตาเลยครับ
ทุกคนยิ้มครับทุกคนยิ้ม
ทุกคนยิ้มอย่าง happy ending
มีความสุขครับกับการสันทนาการของเรา ไม่ว่าจะโจรหรือจะชุดพระเอกครับเราสามารถทำได้เหมือนกันครับทุกคน
ดูครับดูคนนำครับ เมื่อกี้ยังยิงปืนกันเมามันครับ ตอนนี้มาทำอะไรครับ แน่นอกครับ
มันแน่นอก
เอาใครชอบขอเสียงกรี๊ดนะครับขอเสียงกรี๊ดหน่อย
ผู้ฝึกครับผมไม่แน่ใจว่าไอ้นักมวยที่รอยสักนี่มันรอยสักจริงหรือว่านอนทับหนังสือพิมพ์ครับ
คืนนี้จริงเราก็จะจะสักนะครับ แต่ว่ามันช้าครับเราเลยเทหมึกนะครับ แล้วก็ให้นอนทับหนังสือพิมพ์เอาครับ
อ๋อเป็นเป็นวิธีลัดนะครับ ทุกคนสามารถแน่นอกได้ครับด้วยการฝึกอย่างดี
ที่เห็นนี่คือเป็นการออกกำลังกายประกอบเพลงครับ เหมือนกับศีรษะมวยไทยครับอันนี้ โอ้โหแข็งแรงจริงเลย ขอเสียงปรบมือนะครับ